<laughs> เป็นยังไงบ้างเล่า ชีวิตของพี่น้องอุลตร้าทั้งสี่อยู่ในกำมือข้าแล้ว เพราะฉะนั้นอุลตร้าแมนเอเอ๋ย แล้วก็รวมทั้งมนุษย์โลก จงยอมจำนนข้าแต่โดยดี อย่าได้คิดต่อต้านข้าให้เสียเวลาเลย แล้วก็จงตายให้หมด
เนอะ ไปว่าสวยจังเลยอ้าวคนกันเอง โชคดีจังเลยนะเนี่ยปลอดภัยแล้ว
ไปบอกหัวหน้าด้วยนะ
ไปบอกดิเนี่ย
ดีจังเลยนะ ปลอดภัยแล้วล่ะนะ
นี่แสงอะไรเนี่ย
รังสีอุลตราไวโอเลตเทียมจ้ะ
ได้การแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จะต้องช่วยพี่น้องของอุลตร้าแมนให้ได้ทุกคนในวันนั้นเองผู้บัญชาการแท็กย่านแปซิฟิกทากาคุระจะได้เดินทางมาถึงฐานบัญชาการแท็ก เพื่อมาตรวจงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเด็กใหม่ไหม อ๋อนี่เข้าใหม่สองคนเหรอ
จะให้ระเบิดดาวโกด้าอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าดาวโกด้าเป็นดวงดาวที่อยู่ในจักรวาลด้านกลับนะครับ
พักนี้มันเป็นมากนะ
ถ้าเราจะทำลายด้วย missile จากจุดนี้คิดว่าไม่สามารถทำได้แน่นอน
High speed missile ไง
High speed missile เลยเหรอครับ
ต้อง bomb มัน เอาแล้วนะแผนภาพดีไซน์อยู่ที่นี่หลังจากนี้5 วันจนถึงวันที่7 เดือน 7เกษตรสมบูรณ์เราจะนำมายิงทันที เดี๋ยวก่อนนะหัวหน้าที่ดาวกอด้าตอนนี้มีอุลตร้าแมนทั้งสี่พี่น้องถูกจับอยู่ที่นั่นผมคิดว่าเราควรจะทำการช่วยพวกเขาก่อนนะครับ ตอนนี้นอกสิ่งอื่นใดเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของโลกก่อน นี่หมายความว่า เธอจะไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของกองบัญชาการและนายพลเอกอย่างฉันใช่ไหม ถ้าเราระเบิดดาวโกด้าตอนนี้ชีวิตของพี่น้องอุลตร้าแมนทั้งสี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่เท่านั้นนะฮะที่ดวงดาวโกด้าที่พูดถึงน่ะอาจจะมีชาวเมืองที่อาศัยอยู่ และกำลังถูกเจ้าผู้สัตว์ประหลาดนั้นรุกรานอยู่ก็ได้ไอ้แบบนั้นคงมันชนกลุ่มน้อยแล้วมั้งพวกกระเหรี่ยงอะ หัวหน้านายพล
โอกุโตะ
ท่านครับพี่น้องอุลตร้าทั้งสี่ถูกจับที่ดาวโกด้าน่ะมีทั้งโซฟี่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเซเว่นอุลตร้าแมนสอง ถึงอย่างไรก็ตามตลอดเวลา8 ปีมาเนี่ยพวกเขาพยายามปกป้องโลกให้พ้นจากมือผู้รุกรานนะครับพวกเราไม่สามารถปล่อยเขาตายได้ ท่านยังมีจิตใจเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ เฮ้ยเป็นคนดิ ถ้าขืนพูดต่อไปฉันจะปลดจะทิ้งนะบอกให้
เดี๋ยวโดนปลดกลางอากาศหรอก
เจ็บใจ แกนะเลี้ยงลูกน้องแบบนี้เหรอ หัวหน้า
การขัดขืนคำสั่งกองบัญชาการไม่สามารถอภัยได้ และยิ่งไปกว่านั้นต้องเร่งสร้าง high speed missile อีกด้วยนะ
ครับ เมื่อแท็กเริ่มลงมือสร้างจรวดความเร็วสูงเพื่อทำลายล้างดาวโกด้าทุกคนก็ช่วยปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ซึ่งในไม่ช้านี้จรวดนี้จะถูกยิงออกไป อีก7 วันเดือน 7ยิงแน่นอน แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เตรียมการป้องกันไว้อย่างมากมาย ที่สัตว์ประหลาดจะมาบุกโลก ฝ่ายยะภูซึ่งตั้งฐานทัพที่ดาวโกด้า ก็ได้สร้างลูกปีศาจร้ายที่น่ากลัวขึ้นมามันมีนามว่าสัตว์ประหลาดเอสกิรานั่นเอง
เอสกิราลูกพ่อเอ๋ย <laughs> ดีมาก <laughs> มองดูให้รอบตัวเจ้า แล้วเจ้าจงดูพลังงานสเปกตรัมของเจ้าอุลตร้าแมนไว้ที่เจ้า จงดูรังสีของโซฟีไว้ที่เจ้า ดูดพลังงานเอมิลของอุลตร้าแมนเซเว่นไว้ที่เจ้า ดี นำอุลตร้าเพสเลตจากอุลตร้าแมน2มาไว้ที่เจ้า ตื่นเถิดเอสกิรา เอสกิรา เรายะพลูได้ให้ทั้งพลังงานและอาวุธของเจ้าอุลตราทั้งสี่ อุลตร้าแมนเอที่จะต่อสู้กับเจ้า ก็เท่ากับได้ต่อสู้กับพี่น้องอุลตราทั้งสี่ด้วย ผลจะเป็นยังไงเจ้าก็จะได้เห็นเดี๋ยวนี้ ส่งอุลตร้าแมนเอออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ตกใจเหรอพี่น้องอุลตรา นี่แหละฝีมือของยะพลู ต่อให้ส่งอุลตร้าแมนเอมาสักกี่คนก็ตามมันก็ไม่คลานามือข้าหรอก มองดูให้ดีพี่น้องอุลตรา ข้าจะทำลายน้องที่น่ารักของแก ให้แหลกด้วยพลังของพวกแกเองคอยดูลำแสงอเมเรียม ลำแสงสเปซึม ยังไม่พอ สัมใบเท แล้วก็เบลสเรเตอร์ ย่า
มันเป็นการต่อสู้ที่น่าเศร้าใจมาก อาวุธของพวกพี่น้องอุลตร้าที่เคยปราบสัตว์ประหลาดและผู้รุกรานทั้งหลายก็ไม่จะถูกใช้เพื่อกำจัดอุลตร้าแมนเอนั่นเอง เหตุการณ์จะเป็นยังไงติดตามชมต่อไปนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจัดการ เฮ้ย นี่แค่การทดลองเท่านั้น <laughs> แล้วคอยดูของจริง
เฮ้ย ฮะ ทำไมอยู่ตรงนั้นนะหนู
กำลังหัดยีหนังสติ๊กฮะ ผมจะใช้เนี่ยจัดการกับคนที่มันฆ่าพี่ผมพี่โฮกุโตะครับ พี่ฮะ ช่วยแก้แค้นให้พี่ชายผมด้วยนะครับ จะให้ผมช่วยอะไรผมก็ยอมทั้งนั้นเลย
วางใจเถอะนะ สำหรับคนที่จะนำเอา high speed missile ไปปล่อยนี้ผมจะเลือกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเขาละกัน ดวงใครไม่ดีก็รับไปถ้าผมหยุดคนคนนั้นรับ แล้วก็มาหยุดตรงนี้ เพราะผมเหม็นหน้ามันเลยให้ตกไปผมเลยครับ
หัวหน้าครับ โฮกุโตะนั้นเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในแท็กประสบการณ์ในการบินก็มีน้อยมากถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่า น่าจะให้คนอื่นทำแทนจะเหมาะสมมากกว่านะครับ
และยิ่งกว่านั้นนะครับ missile หมายเลข7ยังอยู่ในช่วงการทดลองด้วยจุดบกพร่องต่างๆมีมากนะครับ อัตราการเกิดอันตรายก็สูงมากขนาดนี้ ขอพิจารณาใหม่ด้วยครับท่านนายพล กรุณาให้ผมไปทำเถอะครับ
มันเป็นความพอใจของฉันเข้าใจไหม อย่างน้อย ก็เพื่อจะสำรวจข้อมูลการทดสอบแรงต้านทานทดสอบพละกำลังของชาวแท็กทุกคนด้วยใครที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่ได้คอมพิวเตอร์ได้กำหนดมาแล้ว แล้วฉันก็ต้องเลือกเขาแน่นอนที่สุดเข้าใจหรือเปล่าฮะ
แต่ว่าฮุกุโตะเพิ่งจะปะทะกับบาราบ้ามานะครับร่างกายก็บาดเจ็บจากการปะทะครั้งนั้นด้วย แต่ผมว่าทำหน้าที่เสี่ยงแบบนี้อันตรายมากต้องแพ้แน่นอน
หวังนะเจ้าอ้วนไม่มีหน้าที่ไหนภายในแท็กที่ไม่ต้องเสี่ยงภัยแล้วฮุกุโตะ นายคิดจะปฏิเสธหน้าที่นี้เหรอ แต่คิดจะถอดชุดออกมาแก้ผ้าเลย เข้าใจหรือเปล่าไม่ต้องใส่แล้ว ผมจะไป
โฮกุโตะ
ดีมากเอาละพวกเราทั้งนี้ จะสวดมนต์ให้เธอ
เอางั้นเลยครับ
เฮ้ยหัวแถวใครเมียน้อยเปล่า
ไม่ใช่
หน้าตาน่ารักเอาละฟังให้ดีนะ หลังจากนี้5 ชั่วโมงจะออกบริการสู่คนอื่นไปสกัดกั้นการโต้ตอบของเจ้ายักษ์โพ ตรงนี้นะ สวย
ก็เพราะว่านายไม่เห็นด้วยกับท่านนายพล ที่จะระเบิดดาวโกด้านั่นล่ะ ก็เลยโดนแบบนี้ไงล่ะ ไม่ไหวเลยนะ เรามาเปลี่ยนกันไหม ช่วงที่จะยิง missile เนี่ยฉันจะเปลี่ยนกับนายเอง ฉันจะเข้ามาแทนนายโฮกุตะตกลงไหม ฉันจะรับผิดชอบเองนะ ว่าไง
ขอบคุณมากฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะทำเองครับ
เอางั้นเหรอ งั้นก็ระวังหน่อยนะ พรุ่งนี้วันที่7 เดือน 7เป็นวันเกิดของนายกับยูโกะด้วยสิใช่ไหม
ใช่ฮะ
ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยนะ หัวหน้าน่ะสั่งเค้กวันเกิดไว้ให้นายด้วยล่ะ
หัวหน้าเหรอฮะ
อย่าลืมมาตัดเค้กด้วยล่ะนะ
โฮกุโตะค่ะ เรื่องช่วยพี่น้องนะคุณจะจัดการเองเหรอ
แต่ฉันไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเรา ฉันไม่ให้คนอื่นทำหรอกงานเนี่ย เตรียมพร้อมจะปล่อยนะครับ
นับ10เพื่อออกตัว 9 8 7 6
ยิ่งมองยิ่งสวย
5 4 3 2 1 0
ที่นี่เครื่องหมายเลข7ถึงกองบัญชาการ ตอนนี้จะเข้าสู่ห้วงอวกาศนะครับ อีก60,000 กิโลจะถึงดาวโกด้าครับ ให้ย้ายออกจาก rocket ที่หนึ่ง
ค่ะโฮกุโตะแยกออกจาก rocket ที่1 standby
รับทราบแยกออกจาก rocket หมายเลขหนึ่งให้แยกออกเลย เฮ้ย เฮ้ย แยกออกไม่ได้ครับ
โฮกุโตะ โฮกุโตะ กดทีละไปอีกครั้งสิเร็ว
รับทราบแล้ว ผมพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จจริงๆครับ ไม่สำเร็จนะหัวหน้าทำไงอ่ะ
ท่านคนพูดบ้างสิ
เดี๋ยว <coughs> โอกุโตะ เสียใจด้วยนะดูเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดมาก่อนแต่ว่าตอนนี้คงไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้ขอให้เร่งความเร็วมุ่งตรงไปดาวโกด้า แล้วทิ้งทวนที่นั่นเลย
ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกโฮกุโตะ เปลี่ยนทิศทางของ missile แล้วกลับมาที่โลกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเร็วโกะ ทำไมพูดอะไรแบบนั้นต่อพนักงานฉันเป็นคนนะ
การวางแผนการคือท่าน แต่ผู้ที่ชาวแท็กฝากชีวิตว่าคือผมต่อจากนี้ไป ผมจะเป็นคนบัญชาการที่นี่เองเข้าใจไหมครับ
โอ้ย ฉันเลี้ยงกันมาเท่ากับตีเท่าฝาหอยมาบังอาจสั่งฉันเลยเจ้าแท็ก อภัยให้ไม่ได้อุตส่าห์รับเป็นลูกเลี้ยง
หาผมใหญ่กว่าฝาหอยแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ย
ท่านควรจะรับผิดชอบบ้างสิ รีบนำแผนที่ออกแบบที่บกพร่องนะกลับไปที่กองบัญชาการเดี๋ยวนี้เลยนะครับท่าน
เดี๋ยวนี้เจ้าเร็วได้แล้วลืมเหรอนะไอ้อ้วนนะเอาเหรอเอาเหรอ
เก็บผมเล่น
เอาสิได้ โอโกโตะในคำสั่งนะขอให้มุ่งหน้าสู่ดาวโกด้าอย่างอื่นไม่ต้องสน
นี่โอ้ยส่งมา
สะใจครับสะใจมากครับ
มันชกพ่อเลี้ยงว่ะ ผมจะไปฮะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนยกเลิกด้วยนะครับยังไงผมก็คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วคุณจะไม่รอดกลับไปหัวหน้าขอโทษที
โฮกุโตะ
ขอปฏิบัติการต่อขอให้ผมได้ตายพร้อมกับพี่น้องอุลตร้าแมนแล้วกันผมจะอยู่ที่นี่ผมฝากแฟนผมด้วยแล้วกันนะหัวหน้า แล้วขอให้หัวหน้ามีความสุข
โฮกุโตะ โฮกุโตะ
สั่งให้เขากลับมาสิคะ สั่งสิคะ
นั่นสิครับ
โอ้โหเข้าข้างมันหมดเหรอ
ไม่สั่งเดี๋ยวตบนะคะ
เฮ้ย
จะสั่งหรือไม่สั่งฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าซ้อมฉัน
ซ้ำดีไหม
เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน
เอาละเป็นการด่วนเลย โจทย์จัดการให้ทีนะ เอาไปฝากด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วยด้วยตายแล้ว
เฮ้ยรถไฟออกแล้ว
บ้าละ
เข้าแถวด้วยครับอย่าแซงคิวครับอย่าแซงคิว
ขอไปก่อนค่ะ ไม่นะ
เริ่มการโจมตี
ครับ
โอ้ย
ไม่ไหว
ตัว
หน่อยแน่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวแสบแพ้แค่แต่ฉันไม่แพ้นี่ล่ะ โฮกุโตะ
ยูโกจังเหรอ
มองเห็นฉันไหม
ไม่จากตอนนี้มองไม่เห็นคุณนะ
แต่ฉันมองเห็นคุณนะ
ยูโกะ
โฮกุโตะ
แหวน
โฮกุโตะยื่นมือมาสิ เร็วเข้ารีบยื่นมือมา
เนาะ ใคร
ท่านพี่
โอ้โห
ข้าจะตายพร้อมท่านพี่ ข้ามาแล้ว
เจ้าแมนเอ
พี่
ในที่สุดก็มาจนได้นะ และนี่คือหลุมฝังศพของแก ดูสิมันงามไหม
อ๋อเหรอ ภาคนี้ดูหนังจะจับวงมาก เรียกเอาท่านพี่เลย
เฮ้ย ตัวกระจับ
ฮะนี่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย สู้แบบแรงโน้มถ่วงไม่ค่อยมีเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ยเอ้ย เอ้ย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 นี่ ไม่เป็นไรเหรอ บ้าทำท่าทุเรศเฮ้ย โอ้โอ้หัวใจเฮ้ย เอ้ยเจ็บใจ เอ้ย
ตัวด้วย
เอ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่ถีบเลย อุลตร้าแมนเองพยายามรวบรวมพลังที่พี่น้องทั้งหมดให้มา แล้วก็สู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดอีกครั้งหนึ่ง สู้เขาอุลตร้าแมนเอ
เฮ้ยฟื้นละนี่นะ
นี่ไงเล่า และแล้วพลังของซีอุลตร้าก็รวมอยู่ในร่างของอุลตร้าเอเพียงคนเดียว จัดการแก้แค้นแทนผู้เป็นพี่ด้วยเถิดอุลตร้าเอนี่
โอ้ โอ้ยแย่แล้ว
และแล้วพี่น้องอุลตร้าแมนก็เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณอุลตร้าเอ ที่ช่วยพวกเขาไว้ เฮ้ย
อุลตร้าแมนเอมาแล้ว
เฮ้ย มา นี่นะคราวนี้แหละ ไอ้เสียนะ เฮ้ยต้องเทียบป่ะ นี่ เฮ้ยทุ่ม เฮ้ย เฮ้ยหนามทั้งตัวเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย เล่นฉมวกเหรอฮะ ตุ่มฉมวกเหรอ เฮ้ยหัวตัวครับเฮ้ย จับงัดเลย นี่สับที่ก้านคอ ตบที่ลิ้นปี่ทุ่ม เฮ้ย นี่ งัดซะ จังหวะนี้แหละ นี่นะ ดึงดาบจากหัวแกหน่อยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หางรัดดีนักเหรอเฮ้ย เอ้ย พลังเราชักร่อยหรอแล้ว ดาบบินอีกแล้วอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุลตร้าเอ พยายามหน่อยนะครับแก้แค้นให้พี่ผมด้วยครับ
ฮึบ นี่นะ จับเวียงเลยนะ ฮึบนี่เสียบกลับไป เฮ้ยต้องซ้ำ นี่หาเลือกเลย ฮะ นี่ เอาละขอสับทีนะเฮ้ย เฮ้ย เราหลังแปะเหมือนกัน
ฮะอุลตร้าเอชนะแล้ว ยอดเลยชิโยชิโย
ยอดเลย ผมยืนเชียร์อยู่นะครับ เฮ้ย ที่คนเกิด แล้วสองคนก็ไปที่ไหนซะแล้วเนี่ย
โอ้หัวหน้าครับ ผมเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าโฮกุโตะกับโยโกะเกิดวันเดียวกันคือวัน7เดือน7แต่ผมสงสัยว่าสองคนน่ะไม่ใช่พี่น้องกันแน่เลยอะครับหัวหน้าครับ
ที่เขาเรียกว่าฝาแฝดนั่นเหรอคงไม่ใช่ละมั้งหน้าก็ไม่คล้ายกันนี่
โอ้ว่าเป็นแฟนก็รู้สึกไม่ใช่อีกอะนะแหมแต่ก็ขำว่ะ
มาแล้ว
นี่ครับ ของขวัญวันเกิด
ทุกๆปีเนี่ยนะ ดาวอันเทรลกับดาววิฟจะแตกต่างกันไป
ดาวอันเทลกับดาววิฟน่ะเป็นดาวคู่รักเหรอ
ฮะ
และเราสองคนเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ล่ะ
เออ เป็นอะไรนั้นไม่บอกคุณหนูดูเอาเองแล้วกันนะครับ ติดตามชมตอนต่อไป
夏の怪奇シリーズ第1弾、瀬戸内の夜を這う黒いカニと一人の少年の対話。今野が、由美子が危ない。ウルトラマンエースの必殺技が闇を切る。さあ、来週の黒いカニの呪い、みんなで見よう。